สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ มื้อนี้จะมาทำการแนะนำการเป่าแคนลายเต้ยโขงนะครับผม เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่ได้ใจความนะครับผม เฮามาลองเริ่มกันเลยนะครับ โน้ตตัวแรกนะครับผม ลา ลา ซอล มี ลา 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 ซอล มี ลา นะครับผม จับง่ายๆครับ เบิ่งตำแหน่งนะครับผม ของลา ลา ลา ซอล มี ลา ซอล โด ลา ลา ซอล มี ลา เฮาจำโน้ตได้ เฮาก็เป่าได้ครับผม แนมเบิ่งโน้ตในตัวแคนเนี่ยครับ แต่ผมบ่ได้ติดโน้ตในตัวแคนนะครับ เพราะว่าแคนเพิ่งทำเสร็จของลูกค้า มาทำการเฮ็ดคลิปสั้นๆ เพื่อทำการแนะนำการเป่าแคน ลองเป่าเบิ่งครับ ลา ลา ซอล มี ลา น่ะ ส่ำนี้มันก็ได้แล้ว เฮาหันลิ้นครับ ทิว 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 นะครับผม เป่านะครับ ผมยังบ่กดโน้ต แต่ว่าท่องโน้ตในใจ ทิว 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 นี่ ลมเป็นแบบนี้